อยากกินเหรอ ตาลชอบนี้เหรอ เอาไหม
กินไหม
เอาไหม
กินไหม
เอ๊ ว้ายตาลชอบขนมขนมอะไรนะ
นี่กรอบปะ
มีกรอบ
เอาอีกเปล่า
อืม อืม อะไรชอบกิน
อุ้ย
ขนม
เรื่อง
<laughs> ชอบตอนเขามาเกาะคอ
อร่อยป่ะ
อืมโอ้โห อร่อยใหญ่เลยอาหารหมาไม่ชอบกิน
ได้เยอะได้เยอะ
ชอบกินอาหารคน
อ่ะ นั่งลงเรียบร้อย ยืนสองขาเดินเดินมา
อืม
อุ้ย เดี๋ยวได้กรอกมา
<laughs>
เดี๋ยวแต่นี่จานอันนี้อะไรไม่รู้อ่ะลองกินดูดิ
กระเทียมนะตาลกินกระเทียมได้ไหมเดี๋ยวสิ
กินป้าเนี้ย
โอ้โหกระเทียมกินได้ อร่อยใหญ่เลย อืม
กินได้จริงเหรอกระเทียมอ่ะนะ
กินได้อ่ะเออ
เมื่อกี้เป็นก้อนเลยอ่ะ
ใช่กระเทียมทอดเลยนะเนี่ย
อร่อยปะ นั่งลงก่อนตาลนั่งลง จะกินอีกไหมกินแล้วต้องนั่งลงนะ ที่เขาให้คนกินรู้ไหมเนี่ยตาล นั่งลง นั่งลง นั่งลงดิ
เอาไม่นั่งไม่นั่งไม่ได้กิน
นั่งลงนั่งลงเรียบร้อย
เออ
อ่ะขึ้นมา ขึ้นมา บอกนั่งไม่ขึ้น
อืมอืม
แม่ตาชอบกินหมี่กรอบ
กินกระเทียมได้ด้วย
มันกินกระเทียมด้วยนะแม่แต่หนูไม่กิน กินยัง อะไร
อิ่มยัง
เหนียวหมดแล้วมึงอ่ะ
อืม ขอเอาขออีกเอาขอ ขอแล้วขอแล้ว อืม ขอก่อนไหว้เป็นไหม
ไม่รู้อ่ะ ไหว้ได้ตอนนอนอ่ะ
ตอนนอน
ตอนนอนจะ
อุ้ยขอใหญ่เลย
พนมมือสองข้าง
ขอใหญ่ เอามองใหญ่ อ่ะ เอามีกรอบ อร่อยเลยตาลเอ้ย
ไหนอะ
ไม่ยอม
ไม่ยอมไปเลย
เออไม่ไปเหรอพอแล้วตาล พอแล้วเนาะ พอไหม พอแล้วไม่ต้องมองหน้าแล้ว พอแล้วล่ะ พอแล้ว
นี่จะหมด
หูผึ่ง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  โอ้ยมีกรอบเยอะแยะเลยตาลเอ้ยอยากกินเหรอ เฮ้ยมองหน้า ว่าไงตาล หืม โอ้ยเสียใจด้วยนะพอแล้วล่ะเนาะ เนาะ พอแล้วเนาะเฮ้ยสั่นสั่นแดกแดกอะ พอแล้ว พอแล้ว นะหามองอ้อน ไปแล้วเหรอโอเคบ๊ายบาย
เอาไปฉี่เปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่
ก็พอแล้ว
ถามว่าจะฉี่ไหมฉี่เปล่าไม่ฉี่ไหม ไปฉี่ไหม
ไปไหม
ไม่ไปหรอกมันไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม
มันจะวิ่งไปตรงประตูแล้วไปเคลียร์
อ๋ออันนี้คือไม่อิ่มใช่ไหมเนี่ย
ใช่ขออีก
ขอเอาขอเอาขยำมา
อืม อร่อยเหรอ
เออ ชอบมีกรอบอ่ะ อืม
ขิงทานข้าวเลยนะ
สงสัย เมื่อกี้เอาอาหารมาให้กินไม่กินใช่ไหม
กิน
กิน กินทุกอย่าง เอาละ
อืมอะไรจะกรอบขนาดนั้นวะ เอาอีกไหม
อืม น้องนิ่งแล้วนะ นิ่งเลยนะกลัวไม่ได้ กลัวไม่ได้กินอ่ะ พอแล้วตาล
เออพอแล้วเหนียวแล้วมือ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวค่อยกินใหม่
โอเควันหลังอุ้ยยังเหลือเยอะอยู่ตาลเห็นไหมเนี่ยตาล เยอะอยู่ เนี่ยเพียบเลยเนี่ย เอาไว้กินวันหลัง ไปแล้ว ไปได้แล้วตาล มีกรอบของน้องตาล อะไรอะไร อะไรมาขออีก เอ้า ไม่ให้เหมือน ขอยังไม่ได้ใช่ไหม
เปลี่ยนคน
เปลี่ยนคน อะไรเปลี่ยนเหรอไม่ให้พอแล้ว พอแล้ว คุกกี้กินคุกกี้ไหมเนี่ย ลองเลยกิน
มันเปลือกอะ
อ่ะ
ไม่ได้ละ กินไหม
เหมือนเด็กเลย
คุกกี้
โอ้ยกิน
จะทำผงนะตาล
ไปแล้ว ได้คุกกี้ไปแล้ว
เอาขึ้นมาใหม่ก็หมดแล้ว
ฮะ
ตาอย่าทำผงนะตาลมันเป็นขุย หกอ่ะ
เออไม่หกดูซิหกไหม อืม นิดนึง นิดนึง
ใส่จานดิ ไหนทำหกไว้ตรงไหน
พอแล้ว
กินเยอะมันอ้วน
อืม
เออคุกกี้อร่อย
อ๋อแสดงว่าอร่อย มาขออีกนี่อร่อย
อุ้ยอุ้ย มันก็ขอตลอดอ่ะ
อุ้ยนั่งเรียบร้อยอ่ะ อืม น่ะน่ะน่ะดูทำหน้า ดูทำหน้าให้ไหม เอ้ยว่าแล้ว ขอ
มันงองปากอ่ะ
ฮะ
รู้ไหมรู้ไหม
อืม
อืม นั่งลงเรียบร้อย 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 นั่งลงเรียบร้อยนะนั่งลงเรียบร้อย นั่งลงเรียบร้อย เออขึ้นหก
นั่งเรียบร้อยจริงอะ
ไม่มีให้กินแล้วใช่ไหม
อืม
หมดแล้ว
พอแล้ว
หมดแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โบเบ๋
งง งงเฮ้ยนิ่งเลยอ่ะ เฮ้ย ตาไม่ขยับเลยอ่ะ เข้าใจเข้าใจ ไปแล้ว งงแล้วน่ะเราทำอะไรกัน มองหน้าใหญ่เลย มองหน้าใหญ่เลย